วันนี้ก็จะขอพูดเรื่องอนาปานุสติกรรมฐานส่วนที่แล้วมานั้นได้พูดถึงด้านคณิกะสมาธิเลว,วจาระสมาธิ <c oughs> สำหรับวันนี้จะได้พูดถึงอารมณ์ของฌานการเจริญอนาปานุสติกรรมฐาน อารมณ์เข้าสู่ความเป็นฌานความจริงก็เป็นเครื่องสังเกตไม่ยากเมื่อผ่านอุปจาระสมาธิมาแล้วตอนนี้จิตจะมีความสุขมีความเยือกเย็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งฌานนี้แบ่งออกเป็นี่อย่างคืออารมณ์ปฐมฌาน ปฐมฌานนี่มีองค์ห้าคือมีวิตกวิจารปีติสุขเอกคตาคำว่าวิตกก็ได้แก่รมนึกที่เราจะกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าหาใจออกวิจารณ์ก็ได้แก่การรู้ว่าเวลานี้เราหายใจเข้าหรือว่าหายใจออกให้ใจเข้า,า,ออขายาวหรือสั้นให้ใจออกยาวหรือสั้น หรือว่าจะพูดกันเทั่งในกรรมฐานสี่สิบเราก็จะมีอารมณ์รู้ว่าเวลานี้ลมกระทบจมกูกกระทบหน้าอกกระทบศูนย์เหนือสนดือสำหรับลมให้ใจเขา้าถ้าสำหรับลมให้ใจออกก็จะกระทบศูนย์เหนือสนดือกระทบหน้าอกกระทบจมกูกหรือว่าริมที่ปาก อย่างนี้แปลการของวิจาร์ณจำมาให้ดีด้วยแล้วก็ปีติได้ความเอิบอิ่มใจตามที่กล่าวมาแล้วมีความชุ่มชื่นมีความเบิกบานไม่มีความอิ่มไม่มีความเบื่อในการเ,เจริญพระกรรมฐานสามารถจะรวบรวมกำลังสมาธิเมื่อไรก็ได้สุข คนใดแก่ความสุขเยี่ยวจินที่หาความสุขเปรียบเทียบใดใดไม่ได้ไม่มีความเอิบอิ่มใจมากเอกคาตามีอารมณ์เดียวหมายความว่าในขณนะนั้นจิตจะจับเฉพาะอารมณ์ลมให้ใจเข้าออกอยู่ตามปกติจิตจะไม่รับอารมณ์ส่วนอื่น อันนี้แปลการของที่เราจะทราบได้ตามจริยาคือการของปฐมฌานมีองค์ห้าแต่ถ้าว่าจะพูดถึงความรู้สึกขณะที่จิตก็เราเข้าถึงปฐมฌานจิตจะจับลมให้ใจเข้าออกลมให้ใจจะเบามีความส,สดชื่นหูได้ยินเสียงภายนอกชัดเจนแจ่มใส แต่ถ้าว่าไม่รำคาญในเสียงจะเป็นเสียงดังจะเป็นเสียงเบาเสียงเพลียงเสียงทะเลาะกันเอะอะวยวายของขี้เมาขี้เล่าเมายาก็ตามเราไม่รำคาญในเสียงสามารถจะคุมอารมณ์ได้ตามปกติอย่างนี้เรียกันว่าปฐมฌานเมนโดยาพอ,อย่างยิ่งกำลังจิตสำหรับโฟฝึก ที่จะเข้าปฐมฌานนั้นก็มีความสำคัญอยู่จุดหนึ่งคือขณะที่จิตก้าวเข้าไปสู่ปฐมฌานเบื้องแรกกำลังของจิตยังไม่มัน่นคงตอนนี้เวลาที่เราจับลมให้ใจเข้าออกจะมีรมสงัดจะมีสภาพหนึ่งคล้ายๆอาการเคลิมบางทีเราคิดว่าเราหลับ แต่ความจริงไม่หลับถ้าหลับมันจะงลกหน้าโงกหลังแต่อาการเช่นนั้นที่เกิดขึ้นกับเรามีอาการเฉยๆตัวตั้งตรงแล้วมีอาการเคริ้มลืมตัวเหมือนหลับสค่ครู่เดียวหรือเื่อเดียเดียววจะมีอาการวิวคลายตกจากที่สูงและเราก็ไม่สามารถจะนำอารมณ์นั้นขึ้นมาใช้ในอีก เพียงแค่รักษาอารมณ์สบายอาการอย่างนี้ขอท่านหลายเพื่ทราบว่านั่นสมาธิจิตของท่านขณะที่มีอารมณ์สบายเงียบสงัดมีอาการคล้ายเครื่อเหมือนหลับเป็นอาการจิตหยาบเพื่ออารมณ์หยาบของปฐมฌานเป็นการก้าวขึ้นสู่ปฐมฌานแบบหย,ยาบ แต่ถ้าว่าจิตไม่สามารถจะทรงฌานอยู่ได้จิตพรัดจากฌานมิจึงมีอาการวิวคล้ายกับตกจากที่สูงถ้ามีอาการอย่างนี้เกิดขึ้นก็จงอย่าสนใจอย่าสนใจมันจะเป็นยังไงก็ช่างเราก็รักษารมณ์ปกติไว้ได้เท่าไรพอใจเท่านั้น มาเข้าถึงตอนทุติยฌานคือฌานที่สองฌานที่สองนี่มีองค์สามเือตัดมีตกวิจารณสินได้เรือปีติสุขเอกขาตาในตอนนี้จะรู้สึกว่าจิตเข้าไปจับลมให้ใจเข้าหาใจออกจะวางไว้คือจิตจะไม่สนใจลมให้ใจจะเบาลงมีแต่ความสดชื่นหันษามีความนิ่องสนิท ถ้าหากว่าเราจะสังเกตให้ง่ายนั่นก็คือถ้าเราภาวนาไปด้วยสมมติว่าเรากำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกเวลาให้ใจเข้าเราเนกว่าพุทธเวลาให้ใจออกเนกว่าโทอันนี้จะสังเกตง่ายในขณะที่เข้าฌานที่สองเมื่อกาณาจิตเข้าถึนฌานที่สองคำภาวนาจะหายไป จิตจะตั้งอารมณ์ทรงมีความเอิบิ่มมีอารมณ์สบายมีอารมณ์ละเอียดะสงัดมีอารมณ์สงัดมากแต่พอจิตเคลื่อนจากฌานที่สองลมาสู่อุปจารสมาธิจะมีความรู้สึก,กว่าโอนหนอ,อนี่เราลืมไปสเสแล้วหรือหรือว่าเราเผลอไปแล้วที่เราไม่ได้ภาวนานเลย การกําหนดรู้จับรมให้ใจเขาออกเราก็ไม่ได้ทําตายจริงที่เราเผลอไปแต่ความจริงนั่นไม่ใช่การของความเผลอแป่การของจิตที่ทรงสมาธิสูงขึ้นขอท่านทั้งหลายพึงเข้าใจตามนี้สำหรับอาการของชานีสามนั่นมีองค์สองคือเหลือแต่สุขกับเอกเาตา ตัดปีติหายไปอาการของฌานที่สองนี่ที่เราจะสังเกตได้ไง่ายความชุ่มชื่นสดชื่นหายไปของจิตจิตมีความสุขแล้วก็มีจิตทรงตัวมากในรมที่ตั้งไว้ดีกว่าฌานที่สอง ด้าทางร่างกายจะสังเกตว่าเมี่อการคล้ายๆกับนั่งและยืนตรงเป่งแม้อะไรมาผูกเข้าไว้สำหรับลมให้ใจจะรู้สึกความเบาลงไปมากเกือบไม่มีความรู้สึกหูได้ยินเสียงภายนอกเบาๆที่แม้วเสียงนั้นจะดังแต่ก็เสียงเราได้ยินเบามากอย่างนี้เป็นอาการของฌานที่สาม เมื่อเข้าถึงชานที่สี่จะมีความรู้สึกว่าเราไม่ได้หายใจแต่เ้าว่ากำลังใจไม่มึดมีความสว่างโปรงทรงอารมณ์อยู่ตามปกติมีอารมณ์เด็ดเดียวตั้งมั่น่อมีความมั่นคงมาก ไม่รู้การสัมผัสจากภายนอกยงจะกินลิ้นจะกัดเสียงจะมาจากทานไหนไม่รู้หมดปรากฏว่ามีจิตนิ่งเฉยๆสำหรับชานสีนี้มีองค์สองคือมีเอกเข้าตากับอุเบกขาเอกเข้าตาหมายความปาทสองอารมณ์เป็นหนึ่งอารมณ์ไม่เคลื่อนอุเบกขาหมายถึงว่าเฉยไม่รับสัมผัสอารมณ์ใดๆทั้งหมด ที่พูดมันนี้เพื่อประสงค์ยทยทานหลายทราบว่าอากายของฌานมันเกิดขึ้นจะมีความรู้สึกเป็นยังไงแต่ว่าเนื้อแท้จริงๆนักปฏิบัติถ้าจะปฏิบัติกันให้ดีแล้วก็จงอย่าสนใจว่าเวลานี้มันจะได้ฌานอะไรจะเข้าถึงฌานหรือจะเป็น เป็นคาิกะสมาธิอุปจารสมาธิจะเป็นฌานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ก็ช่างไม่สนใจนี่เราพูดกันว่าในแง่ของการปฏิบัติที่เอาดีกันถือว่าวันนี้ได้ดีเพียงใดพอใจเท่านั้นเราทำตามอารมณ์สบายของเรา ันได้แค่ไหนพอใจแค่นั้นมบาวานนี้ดีกว่าวันนี้วันนี้เร็วกว่าบาวานนี้หน่อยก็ช่างคิดว่าเราเป็นผู้สะสมความดีเพื่อทรงอารมณ์จิตให้อยู่ในได้ของสมาธิตามความพอใจที่เราต้องการเท่านี้พอถ้าจิตตั้งอยู่อย่างนี้อารมณ์จะเป็นสุขไม่มีอาการดิ้นรน จงอย่าสนใจกับภาพที่เห็นจงอย่าสนใจกับอารมณ์ของจิตว่าเมื่อวันก่อนนี่มันเลวกว่าวันนี้แล้ววันนี้ดีกว่าวันก่อนถ้าไปสนใจอย่างนั้นจิตจะไม่ทรงตัวจะหาอารมณ์ที่แนบสนิทไม่ได้ฉะนั้นขอท่านนหลายเพึ่ตั้งใจไว้โดยเฉพาะเพื่อผลงองความดี นั่นก็คือเวลาที่เจริญสมาธิจิตในด้านอนาปานุสติก็ตามกรรมาฐานก่ออื่นใดก็ตามจงทราบว่าเวลานี้จะตกอยู่ในสภาพของฌานอะไรก็าช่างอย่าไปตั้งหน้าตั้งตาว่าเราต้องการได้ฌานนั้นเราต้องการทรงฌานนี้มันจะเกิดอารมณ์กรุ่ม ถาเรามกล่มเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ตัดความดีทั้งหมดผลที่สุดวันนั้นเราจะไม่ได้อะไรเลยเป็นอนั้นว่าขนาดใดที่ทำไปขนาดนั้นเรามีความพอใจได้แค่คณิกะสมาธิคือสมาธิเล็กน้อยเราก็พอใจได้ถึงจาระสมาธิเราก็พอใจ จิตจกเลยทานชาญใดชานหนึ่งเราก็พอใจพอใจเสียทั้งหมดถ้าทําจิตอย่างนี้อารมณ์จิตจะสบายก็ได้แก่การฝึกจิตเข้าถึงอุบเบกขารมนั่นเองเมื่อการฝึกจิตแบบนี้แล้วต่อไปจิตจะเป็นเอกคตารมและอุบเบกขาคือจิตจะทรงชาญสี่ชาญสี่ได้ง่าย ตอนนี้ปาก็ขอพูดกันถึงหลักแห่งการปฏิบัติการปฏิบัติที่จะให้ผลกันจริงๆผมเคยพูดมาแล้วในตอนก่อนว่าจงใช้เวลาจุกจิกจุกจิกของเราเป็นเครื่องการกระทำสมาธิอย่างที่พูดมาวันวันนี้ว่าเวลาทำการทำงานคนดี ใช้งานเป็นสมาธิเดินไปวินาตเดินไปธุระจะทำอะไรก็ตามอย่าทิ่งลมให้ใจเข้าออกพยายามทงลึกลมให้ใจเข้าใจออกไว้เสมอแต่ว่าท่านางานนั้นไม่เหมาะสมเมื่อการใช้ลมให้ใจเข้าหาใจออกเราก็ใช้จิตจับอยู่ที่งาน ว่าเวลานี้เราทำอะไรเราได้ยาเลยเราก็ใจจับเฉพาะเวลาที่เราได้ยามือเราถือจอบจอบเราฟันดินือเราถากยากจะถากตรงไหนตั้งใจไว้โดยเฉพาะอย่างนี้ก็เป็นการฝึกอารมณ์ของสมาธิไปในตัวเราจะทาสีเราจะตอตะป,ปูเราจะเลื่อยไม้เราจะโบกปูน เราจะทำอะไรทุกอย่างตั้มตั้ง,งใจทำในจิตนั้นโดยเฉพาะเอาจิตจับไว้โดยเฉพาะในเรื่องนั้นอย่างนี้เป็นการส่งสมาธิทำสมาธิให้ส่งตัวไปในตัวเป็นการฝึกในงานสำหรับวันนี้ยังไม่พูดทางด้านมิปัสนายานก็จะพูดในวงแคบๆของสมาธิเท่านั้น มีกวิธีหนึ่งที่เคยฝึกกันมาผมก็ดีเพื่อนของผมก็ดีหลายๆท่านก็ดีเขาใช้วิธีฝึกต่อสู้กันแบบนี้หนึ่งซ้อมการต่อสู้กับความเหนื่อยเราเหนื่อยมาก็ดีเราร้อนมาก็ดีเดินทางไกลมาเหนือหน่อย เนวก็แมงร้อนจัดสมัยโน้นมันไม่มีรถไม่มีเรือมันหายากจะไปมาติกาบาสกุลจะไปไหนกันทีก็ใช้การเดินเดินมาร้อนร้อนร้อนเท่าก็เหนื่อยจัดพอมาถึงที่เรื่องผ้าออกถ้ามมนร้อนไม่เป็นไรเข้าห้องในขณะเดียวกันนั่นเองเราเข้ออยู่ในห้องข้าเราโดยเฉพาะ ไม่ยอมให้เหงื่อแห้งไม่ยอมคลายความเหนื่อยนั่งปรับหรือว่านอนลงจิตจับสมาธิทันทีจับลมให้ใจเข้าให้ใจออกว่าจิตไม่นจะทรงตัวไหมถ้าจิตยังไม่ทรงตัวดีเพียงใดเราจะไม่เลิกแต่ว่าการอย่างนี้ท่านทั้งหลาย มันเป็นการระับความเหนื่อยขึ้นดับความร้อนดับความเหนื่อยไปในตัวเมื่อจิตเข้าถึงสมาธิเล็กน้อยคือคณะสมาธิความเหนื่อยมันก็คลายพอจิตเข้าถึงอุปจารสมาธิมีปีติเป็นอารมณ์ตอนนี้เองมันจะหายเหนื่อยทันทีความร้อนความกลุ่มมันจะหายไป ใน,นความเหนื่อยจากทางร่างกายมันก็จะไม่มีต้องพยายามต่อสู้อย่างนี้นะครับการสำเร็จมรรคผลและได้ฌานสมาบัติไม่ใช่ได้มาจากป่าส่วนใหญ่จริงๆเขาได้ในที่มนชนมากๆเพื่อการเจริญสมาธิจากป่าในแดนสงัดที่ว่าได้ผลดีนั้นไม่จริง ถ้าหากว่าจิตยังไม่ถึงความเป็นพระอ,อริยเจ้าเพียงใดถ้ากลับเข้ามาหาหมู่ชนเมื่อไรเมื่อนั้นมันเกิดการกลุ่มทันทีต้องมาฝึกกันใหม่ตาวิทย์าถามว่าทราบเรื่องนี้ได้ยังไงกร,รบผมก็ขอตอบว่าผมชนกับมันมาแล้วทุกอย่างการอยู่ในป่าชาการอยู่ในป่าชา้าการอยู่ในถ้ำผมทำมาแล้วทุกอย่าง ผลจริงๆที่ได้ทรงตัวก็คือต้องเข้ามาต่อสู้กับกลุ่มคนนั่นเราอยู่คนเดียวมีการสงบสงัดไม่มีอะไรรบควนใจเราจะทรงอารมณ์อย่างไรก็ได้เหมือนเราปักไม้ไว้ในที่สงัดลมไม่พัดน้ำไม่ไหลไม่มีใครไปจับเขยา่าไม้มันก็มีอาการทรงตัว ปักแน่นหรือไม่แน่นมันก็ทรงตัวอยู่ได้ถ้าไปปักที่น้ําไหลเชี่ยวลมพัดแรงมีคนก็เยาวถ้ามันไม่แน่นจริงๆมันก็ทรงตัวไม่ไหวข้อนี้มีประมาณชั้นใดจิตของเราก็เหมือนกันที่จะได้ดีกันจริงๆก็ต้องต่อสู้กับรมที่เข้ามาขัดขวางอาการอาการที่ต่อสู้กับความเหนื่อยและความร้อนหนี ผมเคยทําแบบนี้นะเคยทําแบบนี้บางทีพึ้ํทำงานเหนื่อยเนื่ดีไม่ดีกําลังเหนื่อยหอบแทกๆนั่นแหละผมหยุดพับนั่งเพียงสลังเพียงฝาปรับจับอารมณ์สมาธิจับเมื่อไรมันทรงตัวเมื่อนั้นอารมณ์สบายทันทีนี่ฝึกต้องฝึกแบบนี้ เวลาทํางานเหนื่อยๆแต่ว่าเวลาที่ยันนั่งทําแบบนั้นระวังนะย่ะายใครเขาเห็นการนั่งสมาธิให้คนเห็นพระพุทธเจ้าท่านทรงปรับว่าเป็นอุปกิเลสมันจะมีการโอ้การโอดอยู่ในตัวเสร็จใช้ไม่ได้ได้รับนั่งเฉยๆส,บ,สบายๆ้ายะวา่าอย่างไงก็ช่างประเดี๋ยวหนึ่งเราก็ลุกไปทํางานของเราใหม่ ในประการที่สองต้องพยายามต่อสู้กับเสียงเวลานี้สะดวกในการต่อสู้กับเสียงนี่ย่าใช้เสียงมันดังนักชาวบ้านเขาจะรำคาญวิธีต่อสู้กับเสียงก็คือขณะที่เราพบกับเสียงที่เราไม่พอใจเขาคุยกันเอะอะวุ่นวายเราย่องเขาไปไกล ถ้ามันไม่มีที่รับเราก็เข้าไปกใกล้ๆทำตาม,มองมือดูอะไรสักก็ช่งางจิตจับลมให้ใจเข้าให้ใจออกรู้สะดูที่ว่ามันํำคาญในเสียงไหมถ้าทำอย่างนั้นไม่สะดวกเวลานี้วิทยุของเรามีบันทึกเสียงเขาเรามีเวลาเราจะทำเปิดเบาๆนะอย่าไปให้คนข้างๆเขานำคาญ เปิดวิทยุฟังเบาๆมันจะเป็นเพลงละครอะไรก็ตามขณะเดียวกันนั้นเราก็ใช้อารมณ์กำหนดอนณาปา,านุสติกรรมฐานหรือภาวนาไปด้วยก็ได้หูได้ยินเสียงเพลงเสียงพูดในวิทยุชัดแต่ว่าถ้าจิตของเราไม่รำคาญในเสียงนั้นอย่างนี้ใช้ได้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าทําไปทําไปจนท่าจิตหูไม่ได้ยินเสียงเลยยิ่งดีใหญ่นั่นเป็นอาการของฌานสี่เท่าที่ฝึกกันมาคงเคยฝึกอันดับแรกใช้แผ่นเสียงชุดหนึ่งให้เด็กเล่นเมื่อเด็กเล่นพนเดทก่เออะวยวายไปตามเรื่องแล้วก็ใช้เสียงมันก็เปิดเสียงเพลงด้วย สมัยก่อนก็ใช้พิย้พย,ยเสียงแผ่นเสียงแบบไฮลานต่อมาผ่าน,ผานเสียงเดียวสายเดียวเราสู้ได้ก็ไปซื้อใหม่เครื่องหนึ่งเพลงไม่เหมือนกันให้เด็กกี่โพพวกหนึ่งเล่นมันก็เถียงกันมาทิ้งกันไปฝ่ายนี้เปิดเพลงอย่างนั้นฝ่ายนั้นเปิดเพลงอย่างโน้นเรานอนกลาง นอนจับลมให้ใจเขาออกภาวนาไปจนไม่รำคาญในเสียงในที่สดเสียงนั้นดังบรนลังแว่วน้อยลงมาทีละท,ทีจนกระทั่งถึงระดับไม่ได้ยินเสียงเลยนี่ใช้ได้ต้องต่อสู้แบบนี้เสมอเสมอจนกระทั่งมีอารมณ์ชินอารมณ์ชินขึ้นมาเสียงแด่ยินเสียงที่เราไม่พอใจเมื่อไรถ่าเราพอใจเมื่อไรก็ตาม เราจะเข้าสมาธิได้ทันทีทันใดนี่ว่าการที่การฝึกจิตให้คล่องในการเข้าสมาธิถ้าทำได้อย่างนี้อารมณ์จิตจะส่งตัวพยายามทำจงอย่าคิดว่าทำไม่ได้ไม่มีใครก็ทำได้ไมาตั้งแต่เกิดทุกคนต้องมาฝึกกันไหมกัน ยมตันพระอาราหันต์ทุกองค์ที่ท่านเป็นพระอาราหันต์ท่านก็ฝึกกันมาแบบนี้ค่อยทําค่อยไปทีละน้อยดันน้อยในทีน่สุดมันก็เข้าถึงจุดจบถ้าเราไม่ละความพยายามต,ตอนนี้พูดเฉพาะอนาปานุสติกรรมฐา,านดีไมด่ดีเดี๋ยววั่นเผลอเอาอะไรมาปวนเปิ่งเขามันจะยุ่งกันใหญ่ นี้ต่อมาอีกเราก็พยายามฝึกระงับอารมณ์ที่เข้ามากระทบโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คืออนิจจารมณ์คำว่าอนิจจารมณ์ก็ได้แก่อารมณ์ที่เราไม่ชอบใจอารมณ์ใดก็ตามที่มีเกิดขึ้นกับเราเป็นอารมณ์ที่เราไม่ชอบใจเกิดขึ้น ตอนนี้เราต้องพยายามระงับงกำลังของสมาธิคิดว่าใคระว่าอย่างไรก็ช่างเขาเขาจะนินทาอย่างไรก็ช่างเขามันเป็นปากของเขาแล้วก็มันก็เป็นหน้าที่ของเขาที่เขาจะชมก็ได้เขาจะด่าก็ได้มันเป็นเรื่องของเขา เวลาที่รับคำด่าหรือคำชมโดยเฉพาะอย่างยิ่งคำดา่าเราจะเพิ่งไปโกรธใช้จิตพิจารณาเสียก่อนว่าไอ้เรื่องที่เขาดา่ามันจริงหรือไม่จริงถ้าเป็นอาการที่ไม่ตรงตามความจริงเราก็ยิ้มได้ว่าท่านพูดดา่านี่ไม่เห็นจะมีกาการหน้าเรียมใสตรงไหนดา่าทรงเดชโดยไรเหตุไร้ผล ไม่เหมาะกับฐานะที่เกิดมาเป็นคนพบพระพุทธศาสนาแต่จงอย่ากโกรธจงยิ้มเสียงว่าเราดีกว่าเขาเยอะแล้วต่อจากนั้นไปก็ใช้อารมณ์ใจเอาสมัยถ้าพบอารมณ์ที่เขาทำให้เราไม่พอใจเราก็ใช้อารมณ์จับอารมณ์ลมให้ใจเขาออกให้จิตมันทรงตัว เจนดาก็ช่างจวาก็ช่างนิ้นท้ายก็ช่างช่างเขาเรารักษาอารมณ์ของเราให้มีความสุขใช้ได้ที่ว่าอารมณ์ความสุขเป็นปัจจัยเข้าถึงสิ่งพผนิพัน์โดยง่ายอันนี้เป็นอารมณ์แบบสบายๆที่เราสามารถจะส่งตัวหักฟื้นฟูจิตระับการอารมณ์ที่มากระทบที่เราไม่พอใจ ที่หลังก็มาพยายามหาทางระงับความอยากด้วยกําลังของฌานความจริงกําลังของฌานนี่มันจะระงับกิเลสได้ทุกอย่างโลภะความโลภและคะความรับโทสะความโกรธโมหะความหลงมันระงับได้ทุกอย่างแต่เมีอารมณมหนักเมื่ออารมณ์จิตของเรามีการทรงตัวจริงๆ อารมณ์แห่งความสุขมันจะยืนตัวกับจิตของเรามันจะไม่หวั่นไหวในเมื่อเห็นคนหรือวัตถุที่มีความสวยสดงดงามจะไม่เกิดอาการทะเยอทยานจากอาการที่ได้ลาบเสการะจะไม่มีความหวั่นไหวในกำลังจิตในขัะที่มีบุคคลเขายั่วให้กโกรธ การอย่างนี้มันจะไม่มีในจิตของเราแล้วสิ่งที่เราจะยึดมั่นถือมั่นว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเรามันก็ไม่มีความจริงกําลังสมาธินี้สามารถจะกดกิเลสทุกตัวให้มันจมลงไปได้แต่จะลืมว่ากิเลสมันไม่ตายเพราะมันถูกฝังไว้เท่านั้นถ้ามันเราเผลอมาไลมันก็โผล่มาดนงานเราเมื่อนั้น สำหรับคนที่ทรงจิตถึงชา้นสี่หรือทรงอารมณ์สมาธิถึงชา้นใดชั้นหนึ่งจะมาทั้งเมีอารมณ์ชินมักจะมีอาการเผลอคิดว่าเราเป็นพระอรหันต์อย่างนี้ผมเองก็พบมาแม้แต่ตัวผมเองก็เหมือนกันตัวผมเองนี่ในการบางครั้งในตอนที่กําลังฝึกผมคิดว่าเอ๊ะนี่เราเป็นพระอรหันต์ใชยแล้วล่เนี่ย มันไม่พอใจอะไรทั้งหมดรักมันก็ไม่เอาไหนโลภมันก็ไม่เอาไหนโกรธมันก็ไม่เอาไหนหลงอะไรมันก็ไม่มีแต่ถ้ว่าทำม,มาทำไปอารมณ์นานเข้ากำลังใจตกลงให้เจ้าตัวรักมันก็เริ่มโผล่นิดๆเจ้าตัวโลภเจ้าตัวโกรธเจ้าตัวหลงมันก็มาหน่อยๆ ตอนนี้จึงรู้ตัวโอนหรอนี่เราพลาดประเสยแล้วที่คิดว่าตัวเป็นอาหารหันต์เป็นแค่กําลังฌานโลกีเท่านั้นแต่ความจริงแม้เราเป็นฌานโลกีแต่สามารถจะระงับอาการเช่นนี้ได้ก็ควรจะพอใจเพราะว่ากินเลสสามารถจะกดมันให้จมลงไปได้ไม่ใชแเราก็สามารถจะห้มหันให้มันให้พินาศนได้โดวยไวนาคขอยปสัสน,นายาน เราวันดาท่านั้งหลายมองดูเวลาเห็มว่าหมดเส้นแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอ,อยุติวแต่เพียงเท่านี้